อ่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ผม GK นะครับ วันนี้เราก็อยู่เกมใหม่ค่าย PG กันอีกแล้วนะวันนี้นะครับเป็นเกม Emoji Riches นะครับผมเป็นเกมใหม่ล่าสุดที่เปิดตัวทดลองให้เรามาได้ลองเล่นกันนะครับผม โอเค ตอนนี้เราก็อยู่หน้าเกมเรียบร้อยนะครับ ก็กดเข้าไปนะครับผมนี่นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเกมใหม่นะ bet นะครับให้มาอยู่ที่สูงสุด200 บาทนะครับผมก็ปรับให้สุดเลย เพราะว่ามันเป็นเครดิตทดลองนะครับ เราก็จะเล่นแบบ bet โหดๆกันไปเลยนะครับ ส่วนเครดิตนะครับให้มาที่ 10,000 นะ โอเค ก่อนที่เราจะไปเล่นก็ไปดูตารางการจ่ายสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับไอตัวนี้นะครับซองอ่างเปานะครับ หรือว่าซองอะไรสักอย่างนึงเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ Y นะครับ ส่วนนี้ก็นะครับกล่องขวัญก็จะเป็น scatter นะครับ นี่ก็จะเป็นรูปอิโมจิตัวจ่ายนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม อ่ะส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นตัวคูณสัญลักษณ์ Y นะครับ ก็สัญลักษณ์ Y นะครับ จะมาพร้อมกับตัวคูณที่คูณ2นะครับนะ ประมาณนี้นะครับ1ตัว Y ก็เท่ากับคูณ2อะนะดีอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ไม่รู้ว่า มันจะแจกจริงหรือเปล่านะครับสำหรับเกมที่ ออกมาแบบนี้นะครับ scatter นะครับใช้ 3 ตัวในการเข้า free game นะครับ3ตัวก็จะได้10 free spin นะครับผม ประมาณนี้นะฮะ อ่ะก่อนที่เราจะไปลองเล่นกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยแล้วกันนะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะว่าเกมทดลองเกมนี้นะครับ มันจะได้เรื่องหรือเปล่านะครับผม นี่นะ ตัว Y มา1ตัวนะครับ มันก็จะได้คูณ2นะครับ แล้วยิ่งมาหลายๆตัวมันก็จะบวกคูณไปทีละ2ทีละ2นะ รูปแบบเกมนี้นะครับก็จะคล้ายๆกับช็อปอะไรนะ ซูเปอร์มาร์เก็ต Shopee อะไรสักอย่างนะซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับผม ของ PG เหมือนกันนี่แหละนะครับ คล้ายๆกันนะ เดี๋ยวเปิดเทอร์โบไปนะครับผม ปึ๊บ นี่ครับย้ำนะครับว่าเกมที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้เนี่ยเป็นตัว demo นะครับเป็นตัวทดลองนะ คือเอามารีวิวให้เพื่อนๆดูแค่นั้นนะครับผม ว่าฟีเจอร์เกมแต่ละเกมนะครับจะเป็นยังไงนะครับ นี่ไหมพอเวลามีตัว Y มานะครับ มันก็จะคูณ2ให้เรานะครับผม อุ้ย ขอตัว Y หน่อยเพื่อน แล้วถ้ามีคูณ2คูณอะไรอย่างนี้นะโอ้โหแล้วบวกอย่างเยอะบอกเลย อันนี้นะครับถ้าเครดิตหมดเราก็สามารถรีเกมได้นะเพื่อนนะครับ เครดิตก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับผม อุ้ยโอ้โหเกือบเต็มจอท่านผู้ชมเกือบเต็มจอดอกนี้ยังไงครับผมคูณ2ไปโอ้โห ถ้าวายมาเยอะกว่านี้นิดนึงนะ รู้เรื่องเลยนะ มาน้องระบูดนะครับ มาดิคูณ2ยังไงครับผม ปึ๊บมาดิ จังหวะนี้อุ้ยเกือบเต็มจอจังหวะนี้ คูณ4ไปดิ โอ้โห 1,800นะครับอย่างเอาอะ มาดิครับ เฮ้ยแก้วเบียร์ยังไง เอาตัววายมาเพื่อนโอ้โหเกือบเต็มจอจังหวะนี้ยังไงเต็มหรือเปล่า 1,600อะครับ นี่ขนาดไม่มีตัวคูณนะ แล้วถ้ามีตัวคูณจะขนาดไหนเนี่ย สักคูณ6นี่รู้เรื่องเลยนะ เกือบหมื่นนะ มาดิไหลไปจังหวะนี้ รู้สึกว่าตัวจ่ายนะครับไอ้ตัวนี้จะถูกสุดนะเนี่ยตัวเนี้ยนะ รูปขี้เนี่ยนะครับผมจะถูกสุดนะ วายมา2ตัวแล้วอะจังหวะนี้ คูณ4ไป960โอ้โหเกือบเต็มจอท่านผู้ชม ยังไง คูณ4ไปดีดอกนี้ 1,200 ไอ้ 1,120 นี่ครับ ปึ๊บ อันนี้ก็เป็นเกมที่จะอัปเดตเข้ามาในระบบเกมต่อไปนะครับของค่าย PG นะฮะ ก็เตรียมตัวรอกันได้เลยนะครับผมเร็วๆนี้ได้เจอกันแน่นอน เดือนนึงนี่ออกประมาณ2เกมนะครับ ค่าย PG นะ หรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับ แต่คือเกมใหม่นี้ออกมาบ่อยมากนะ เล่นไม่ทันกันเลยทีเดียว ก็อย่าลืมนะครับว่าเป็นเกมทดลองนะครับนะ เกมตัวจริงมันยังไม่เข้านะครับผมก็เอามารีวิวให้ดูก่อนนะฮะ ยังไง มันจะเข้าบ่อยสุดแล้วเพราะว่ามันเป็นตัวที่ถูกสุดไง เครดิตจะหมดแล้วนะครับเราก็สามารถรีใหม่ได้นะ เพื่อให้เครดิตมันกลับมาเท่าเดิมนะครับ โอเคนี่เราก็สามารถรีได้เลยนะครับ นี่กดเข้ามาใหม่นะครับ ก็ปรับไปเลย max bet นะครับผมเปิดเทอร์โบไปหมุนต่อ ใครที่อยากจะลองเล่นนะครับก็สามารถ เข้ามาลองดูได้นะฮะ จังหวะนี้ คูณ2ไป600บาท เฮ้ย วาย2ตัว แผน180สับไปรัวๆจังหวะนี้โอ้โหไอ้นี่ก็ขยันเด้งจังเลย ขยันเด้งจัง เฮ้ยเฮ้ยแก้วเบียร์ยังไงครับผมตัววาย scatter มา2ตัวแล้วอะ ไข่ตัวเดียวโอ้โห2ตัวอีกแล้ว เฮ้ยโอ้โห จัดไปเพื่อน แก้วเบียร์แม่งลงมาอยู่ข้างล่างหมดเลย คูณ2ไปนะฮะ ปึ๊บ เอาเฮ้ยฟรีเกมเงียบเลย ฟรีเกมเงียบเลยจังหวะนี้ อุ้ย900คูณ2 1,800นะ 1,800นะครับผม เฮ้ย scatter ขาดอีกตัวเดียวเพื่อน มาหรือเปล่า ไม่มา เฮ้ย เรียบร้อย อุ้ย 4ตัว ยังไงครับผม 5ตัวหรือเปล่า 5ตัวหรือเปล่า โอ้โห 4ตัวครับ scatter ยังเอา 12 free spin มาดูกันว่ามันจะเกลือหรือเปล่านะครับ ดูดิว่ามันจะจ่ายเยอะแค่ไหนนะ โอเค ไปดูกันเลย ตัว Y 1ตัวก็บวกมันก็จะเก็บตัวคูณไว้ให้เราด้วยนะ นี่เห็นปะ ถึงเราจะไม่ได้ตัวจ่าย แต่ว่ามันก็ยังมีตัว Y ที่เรา มันเอามาเก็บสะสมให้เราอะ นี่ไง นี่ไง 960 มาดิ โอ้โห Y 5ตัวครับ โอ้โห ยังเอาอะ แต่ตัวจ่ายไม่มาเลยนะเมื่อกี้ โอ้โห เสียดาย Y มาเยอะมากนะ ดูดิ คูณ 18 ไปแล้วนะครับ แต่คือยังไม่ได้ตัวจ่ายเลยนะ ตัวจ่ายยังน้อยอยู่นะครับตอนนี้ โอ้โห 20 มาดิ คูณอะ ตอนนี้เพิ่งจะจ่าย ตัวเกมเพิ่งจะจ่ายมาแค่ 2,900 อุ้ย ดอกนี้แหละเพื่อน คูณ 22 จังหวะนี้ต้องเอาล่ะ เต็มจอหรือเปล่า ไม่เต็ม คูณ 22 ดูเอา โคตรสุด บอกเลยดอกนี้ 4,800 ยังไม่จบนะ เหลืออีก 6 free spin นะครับผม โชว์หน่อย โชว์เหนือหน่อย จังหวะนี้ โอ้โห คูณ 24 อ่ะ ยังเอา เหลืออีก 4 free spin โอ้โห คูณ 26 เอ้ย 28 ดิ เกือบคูณ 30 อ่ะ แต่เกมยังไม่จ่ายเลยเฮ้ย มาดิ คูณ 30 มาตัวคูณอย่างโหด เฮ้ย เดี๋ยวเพื่อนเกมยังไม่จ่ายเลยวะ สปินสุดท้าย เอาหน่อยสักรอบนึง สักรอบนึงอ่ะ จังหวะนี้แหละ คูณ 32 ดูเอาแล้วกันนะครับผม โอ้โห 8,000 หรือเปล่า 7,000 นะครับผม 7,040 อ่ะ โอ้โห ยังเอา โคตรตึง บอกเลย สปินสุดท้าย มาดิเพื่อน 100คูณ32 3,200 บาทนะครับผม 17,000 อะ แต่ผมว่ายังได้น้อยอยู่นะแต่ตัวคูณแม่งมาเยอะจริง คูณตั้ง30กว่านะครับค่ะคูณ32อะแต่แม่ง ตัวจ่ายแม่งน้อยไปนิดหนึ่งนะครับผม อ่ะโอเคนะครับผมวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวเกมใหม่นะครับของค่าย PG นะ ใครที่ชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยแล้วกันส่วนคลิปหน้าอาจจะเป็นเกมไหนก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ ไปละ